ความเห็นผิดมันร้ายนะ ร้ายมาก แล้วไปชักจูงคนเสียเสียหมด เขาเรียกว่า ชักใบเรือ มารู้จัก ตัวเองผิดพูดผิดคนอื่นฟังก็ผิด พูดจะว่าทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เขาพูดมาประโยคนึงขึ้นมามันต้องมีเหตุ มันต้องเอาเหตุเป็นหลัก สาเหตุมาจากอะไร คนเขามีญาณเขายังได้ เขายัง ปัญญาญาณเขายังไปหาเหตุ กดบึ้งมัน เหมือนในร่างกายของเราสมมุติว่าร่างกาย ไม่ใช่ เราพิจารณาเราเกิด เราไม่รู้เรื่อง ของปฏิสนธิ พวกมีจิตวิญญาณนะ พูดง่ายๆคือกรรมพันธุ์ ทีนี้กรรมพันธุ์นี้เกิดมาคำว่ามนุษย์สัตว์ มันมีอยู่สองอย่างสัตว์ก็คือพวกสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานนี่มันดูแต่เผ่าพันธุ์มันไม่เหมือนกัน อย่างสัตว์น้ำอย่างนี้ สัตว์บก รูปร่างจะไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไปด้วยกรรม ทีนี้หมายเอามนุษย์ จะหมายถึงมนุษย์ ทุกคนต้องมีตีน ถ้าเกิดมาพิการเขาต้องทำขาเทียม ถ้าทำขาเทียมได้มันก็เดินได้ ฉะนั้นเราเป็นนักบวช ดีหรือไม่ดีมันดับหมด ดับทั้งคู่ คือว่าไม่สั้นไม่ยาวจริงทั้งคู่ ทีนี้หมายถึงมนุษย์เราเนี่ย มันมีขามีตีนมีมือ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ เขาให้มานะ ชนิดคำว่าใครให้มา ตามสาเหตุ เดี๋ยวนี้ก็โลกเขาว่าพ่อแม่ให้มา ไม่ใช่ นี่สมมติว่าพ่อแม่ กรรมวิญญาณตัณหากรรมวิญญาณ ปฏิสนธิ แล้วก็ วิญญาณตัวตัณหาทะเยอทะยานดิ้นรน ตัวนี้ตัวสนับสนุนวิญญาณ แล้วก็กรรมกรรมคือการกระทำ ทีนี้หมายว่าการกระทำนี้มันมีทั้งหลายอย่าง อย่างขาเนี่ย เขาให้มาเดินนะ มาใช้มันเป็นประโยชน์ ศาสนาเรามีสอนให้มีประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ ไม่ใช่มานอนงอตีนงอมือไม่ใช่ตรงนั้น นี่แหละให้เข้าใจคำว่า เขาให้เรา มาใช้งานมัน แต่นี่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ก็คือ เดินจงกรม ไม่ใช่เดินพวกเดินไม่รู้เรื่องรู้ราวมันก็ผิดลักษณะมัน มือเหมือนกัน ก็ให้มาใช้มันนะ ไม่ใช่งอตีนงอมือ แล้วไม่ต้องทำอะไร ซักเสื้อซักผ้าก็ต้องใช้มือ ไม่ต้องใช้มันเป็นประโยชน์ มีอยู่ที่ใช้อยู่สำคัญอยู่มือ ตาหูจมูก ปากมือตีน ใจเป็นผู้บงการ โบราณเขาว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เราต้องพิจารณาตัวเราเสมอ สมมติว่าร่างกาย พูดโดยรวมหมด ร่างกายเรามีครบ32ประการ เราใช้ตามอง ให้เห็น เพื่อเดินไปไม่ต้องไปชนโน่นชนนี่ ทำไมมันจะเป็นประโยชน์ก็คือสมาสติสมาธิ สองตัวนั่น มีสมาธิมีสมาสติ ควบคุมขาเราเดิน ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็มือ มีสมาสติสมาธิมีสมาสติ ควบคุมมือ ทำอะไรมีไม่ผิดพลาด พร้อมด้วยตาเรา ตาเราจะมองควบคู่ไป ทำไปไม่ให้ผิดพลาด เรามาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเฉพาะกายใจ ถ้าจบได้ก็จบโลก จบหมดเลย รู้จักหน้าที่ ดังนั้นต้องใช้พยายามใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็น้อม จิตของเรา ที่เป็นผู้บงการ น้อมไปที่ไหน น้อมไปพระนิพพาน นิพพานมันรอบตัวเรา คือว่าโอปนานิโก น้อมกระแสจิต ไปสู่พระนิพพานที่ปราศจากมลทิน กระแสนิพพานธรรมะมันจะประสานของเขาเอง เหมือนเรายื่นมือไป เขาเห็นแล้วยื่นมือไปเมื่อเราจะไปขอของเขาเนี่ยอันนี้มันจะมาขออะไรยกมือไหว้อะไรมือแบบ นิพพานเขาจะ รัศมีเขาจะ แผ่ไปมา สู่เรา ประสานกัน ไม่งั้นธรรมะมันไม่ได้มันต้องประสานกัน เมื่อเราเข้าไปบ้านหนึ่งไปวัดหนึ่ง มันจะสัมพันธ์ ภาษามันจะมากระทบผม นี่เมืองป่านะ ไม่นี่เมืองอันธพาลนะเมืองอมนุษย์นะ เขาจะบอก พอมันบอกแล้วปั๊บนี่เราจะต้อง แผ่เมตตาไปเขา พุทธเจ้าว่าเมตตาสุ เมตตัญจะสัพพโรกสมิ แผ่เมตตาไป เพราะว่าทุกอย่าง ลมมันจะไปสัมพันธ์กัน กระแสพวกอมนุษย์ก็ดี พวกที่มีควบคุมในสถานที่หนึ่งเนี่ย เขาว่าแม่เมตตาเป็นธรรมะขั้นสูง เมตตาของเรามาไม่ได้มาเบียดเบียนเขา มาเพื่อแสวงหาโมกขธรรม ขออาศัยเขาอยู่ก่อนสักกี่วันเราก็บอกเขา เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม เพื่อพ้นจากกองทุกข์ แต่ในพอโลกนี่มันโลกกองทุกข์ แม้แต่อมนุษย์ เทวดาเขาก็อยู่ในกองทุกข์ อยู่ในกามภูมิ ถ้าคนทางโลกเห็นเขานึกว่าพระองค์นี้บ้าไม่ใช่ คนนั้นเข้าใจผิดนี่ความเห็นผิดของคน ทางโลก พูดคนเดียว บางคนเขาก็เปล่งรัศมีเสียงออกไป บางคนเขาก็นึกกระแสจิตในใจออกไป น้อมจิตไป พูดพำๆไปแล้วเนี่ยเหมือนคนบ้า ที่จริงไม่ใช่ ในภาคปฏิบัติเนี่ยเขาว่าเป็นคนบ้า พูดคนเดียว พำ เราไม่ได้มาข่มเหงกันเด็กร้าย เพื่อมาแสวงหาโมกขธรรม เพื่อหาทางพ้นจากกองทุกข์ ขออาศัยอยู่สัก 2-3 คืนแล้วก็จะจากไป เมื่อเรามีเมตตาเผื่อแผ่บอกเขา เขาก็รับ เทวดาลูกค้าเทวดาตามต้นไม้เขาก็จะอนุโมทนาสาธุการ เราก็นั่งกรรมฐานพิจารณาไป เขาคุ้มครองเราด้วย นี่แหละ ธรรมะพระเจ้าอัศจรรย์ เขาก็ได้บุญจากเรา เราก็แผ่เมตตาไปเขาสวดอุทิศส่วนบุญกุศลให้เขาเพราะมันเป็นวัฏจักร เหตุนั้นเราต้องใช้ร่างกายของเราให้เป็นประโยชน์ เหมือนเรามีรถคันหนึ่ง มีเรือลำหนึ่ง เราจะข้ามไปที่ชาเราก็ต้องใช้เรือไปสบาย เรามีรถเราจะใช้ของเรามันก็สบาย ใช้งานมัน ไม่ต้องไปยืมอาศัยเขา เขาให้หรือไม่ให้ก็ไม่รู้ เรามีของเราเองเราใช้ แต่ใช้ให้เป็น อันนี้วันนี้จึงมาชี้แจงว่า ตีนเราใช้งานมันให้เป็นประโยชน์คือเดินจงกรม เราก็ต้องใช้มันทำงาน เพื่อมีสมาธิสมาธิให้รอบคอบ เหมือนกับทำเนี่ยโครงคลางโครงคลาง มันไม่ขาดสติ ทำอะไรมันมีสติ เพราะสติเป็นธรรมะที่อุปการะตัวเราสมบูรณ์ พระเจ้าก็บอกว่าทุกขะหมวดสอง ธรรมจะมีอุปการะมากนะ ควบคุมเรา ปากก็เหมือนกัน ถ้ามีสองลักษณะ กินกับพูด พระเจ้าก็บอกว่า กินด้วยสมาสติ สมาสมาธิ จึงจะเห็นตัวเกิดดับ เข้าไปแล้วเกิดแล้วเคี้ยวอยู่ตั้งอยู่กลืนไปดับไป เป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เกิด จะพูดก็เหมือนกันพระเจ้าบอกพูดโดยสติ อย่างนั้นเรามาฝึกสติ ใช้สติโดยจงกรมก็เดินมีสมาธิมีสติ ใช้ไปมันดีอยู่ตัวเราเองนั่นเอง จะทำอะไรเราต้องน้อมไปพระนิพพาน ถ้าไม่น้อมไปมันไม่ไป ดูจะสังเกต คนจะทำอะไรถ้ามีจิต มันจะคิดทำมนุษย์มันจะน้อมไปเอง มันจึงไปทำ คนไม่ทำอะไร นั่นคิดอยู่ อยากนอนกินนั่งกิน ถ้าเป็นอัมพาต ก็ไม่อยากเป็น แน่นอนกิน มือก็ทำไม่ได้ ตายละกายตายละ วาจาเสียงยังมีอยู่ จิตยังมีแต่กายกระดิกไม่ได้ ต่อไปเสียงไม่มีแล้ว วาจีดับ เหลือสุดท้ายก็คือจิต เนี่ยมันไปตามขั้นตอนมัน ถ้าเรารู้วิธีว่ามันอย่างนี้เราต้องใช้งานมันเป็นประโยชน์ออกกำลังกาย ทำอะไรแล้วแต่มันประโยชน์แก่ตัวเรานั้นเอง เขาไม่ได้มาแย่งเราได้หรอก ใครทำใครได้ ไม่ว่าจะเดินกวาดไม่ว่าจะทำอะไรและต้องใช้ ให้มีสมาธิมีสติควบคุมเรา ทุกอิริยาบถ นั่นคนดูตัวเดี๋ยวมันจะเจ็บจบ วันนี้ฟังอย่างนี้นะลองเอาไปใช้เป็นประโยชน์ที่ ทำไมเป็นประโยชน์กับไปทิ้งมันไปเนี่ย ถ้าเป็นประโยชน์แก่ตัวเรามีควบคุมเดินก็มีสติสมาธิ มือทำมีสติสมาธิ ตาก็มีสติสมาธิมันก็จะรวบรวมเข้าไป มันก็เลยเป็นผู้คนไม่ประมาทเนี่ยคนดูตัวเอง มันจะรู้หมดทุกขณะจิตไป ควบคุมไป เนี่ยคนเอาธรรมะ เราคิดถึงว่าวันหนึ่งข้างหน้า อย่ามาเกิดเลยโลกนี้ น่าเบื่อ ของเก่าๆซ้ำซากซาก อย่างทีโลกเนี่ยว่า หลวงพ่อน่ะเสียงกินกันน้อย เงินทองเก็บไว้ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อพวกเขาส่วนรวม กินกันนิดเดียว ก็ทำเผื่อผู้อื่นเขา นี่เลยคือประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน จึงจะสมบูรณ์ เห็นนั่นเหรอเราชีวิตเราจะผ่านโลกมานะ ย้อนหลังลงจีปาทะที่ผ่านมา ดับสูญหมดเลย นั่นแหละเป็นกำลังเราที่สุด เรามุ่งสู่สันติ ไอ้เวลานอนนะมันมีเยอะคิดดูว่าเขียนไว้ นอนไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไปหมด เยอะ นอนไม่ต้องตื่นแล้ว เอาตรงนั้นมาเผื่อเราตามความเพียรไป แล้วจึงค่อยนอน ในวันเวลามันเอาเราไปนะประมาทไม่ได้ ในคนที่เห็นผิด แต่คนที่อ่านตำรามากๆไม่ค่อยดีหรอก ตำราเชื่อมันได้เมื่อไหร่ ฉันอ่านแต่หัวท้ายตรงกลางฉันไม่อ่าน ใครเป็นคนเริ่มใครเป็นคนจบอ่านคนแต่ง แล้วก็ทิ้งไป อย่างนั้นเขาจะว่าตำรับตำราบางธรรมะ สมมุติสงฆ์บางอริยสงฆ์ พระพุทธบางพุทธะ ก็บางสิอยู่เฉยๆสภาวะธรรมไม่มี ไม่กระดูกกระดิกหรอก อันนี้ต่างหาก ไอ้ตัวกระดูกกระดิกนั้นเป็นตัวสภาวะ ไอ้ความรู้เนี่ยมันทันกันนะดูไม้ไผ่สิปีเดียวมันพุ่งไปเลย ไอ้ตัวแก่เรางอลงแล้วเนี่ย เราอุตส่าห์แนะนำใช้งานเป็นประโยชน์ ใช้มือเป็นประโยชน์ก็ได้แต่ตัวมันเองอ่ะ จิตกับจิตกับใจทำไปได้ ก็เป็นบารมีของเขาเองอ่ะ เราไปแยกเขาได้เมื่อไหร่ โจรปล้นกันไม่ได้ให้มันต้องทำในตัวเอง นี่แหละคือกรรมการกระทำ กุศลธรรมะอัพยากตาธรรมะ มันจะเข้าไปสู่สังคตธรรมอยู่ไอ้กุศลตัวนี้ เขาไม่เห็นหรอก ไม่เข้าใจเลย ทำไปเรื่อยอะไรเรื่อยมันไปสู่สังคตธรรม ธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่งนั้นคือพระนิพพาน จะมานั่งเฉยๆมันใจอะไรก็ได้เฉยๆอ่ะไม่ไปแล้ว เหมือนคนนั่งลมไม้อ่ะ อีกคนเดินมามันก็เลยไปสิไอ้นั่นก็นั่งอยู่ลมไม้ก็อยู่แค่นั้นเนี่ย มันไปก็เขาไม่ไปแล้ว นั่นแหละกรรมคือยุติธรรม เราต้องคิดว่า เพื่อเราจุดหมายปลายทางพ้นแล้วก็ มันต้องมีทางแก้ทางออกก็ได้ ในนั้นต้องใช้ร่างกายเป็นประโยชน์ ใช้มือเป็นประโยชน์ใช้ตีนใช้ตาใช้ปากในปาก มันน่าจะมีทำไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเรามาเนี่ยมันลื่นนะ เช้ามาเรื่องกินเนี่ยมันลื่นแล้วนั่น มันเป็นนิสัยเป็นลื่นแล้วเนี่ย ไม่สนใจแล้ว ทำเศรษฐกิจแล้วก็เก็บกวาดแล้วหมดแล้วมันลื่นแล้ว มันลื่นเองอ่ะ ทำอะไรมันลื่นแล้วมันชำนาญแล้วมันลื่น ไม่ติดแล้ว ทำอะไรชำนาญ แต่อย่าเผลออย่างเดียวครุ่งเร่งวุ่งเร่งอะไรนะ ต้องใช้มันตลอดไปเลย เป็นพื้นฐานที่ดีที่สุด มันลื่นแล้วก็ลื่นไปมันก็ทำไปเป็นกิจวัตรเราเอง อันนี้แหละมันจะเป็นมาตรฐานถ้าเราเป็นบารมีเราไปสู่จุดหมายปลายทางแค่นั้น ปัจจัยได้แล้ว พยายามฝึกฝนทำให้เป็นนิจศีลไป เป็นสายไปซะ เกิดมาพบพุทธศาสนาโอ้โหหาได้ แต่ชี้นำอ่ะ ในนั้นมันต้องเป็นที่ละเอียดอ่อนใช่ไหม น้อมไปปณิพานน้อมไปบ่อยๆมันก็จะไป ทำให้เราเกิดพลังขึ้นมาเกิดบารมีขึ้นมาน้อม ไปขอเป็นชาติสุดท้าย อย่างน้อยๆก็อนาคามี ไม่ต้องมาเกิดอีกนะใช่ไหม เอารู้สึกไปหมดอยู่นู่นสุทธาวาส โลภโกรธหลงมันหมดแล้วก็เหลือแต่โมหะไอ้นิพพานอยู่สุทธาวาส